สวัสดีครับเพื่อนตัวแทนที่ทุกท่านครับ จะผมจะบรรยายในช่วงต่อไปนี้เป็นการบรรยายความรู้พื้นฐานเกี่ยวเรื่องประกันภัยภาคสมัครใจนะครับ เมื่อเมื่อสักครู่นี้ผมบรรยายความรู้เกี่ยวกับเรื่องประกันพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับนะครับตอนนี้เป็นเวอร์ชันสองละเวอร์ชันสองก็จะพูดถึงเรื่อง ประเภทหนึ่ง สอง สาม สี่และห้า ว่ามันมีผลประโยชน์อะไรนะฮะสำหรับตัวแทนทุกท่านนำไปใช้เพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเองนะครับ เราเริ่มเลยนะครับ การประกันภัย ภาคสมัครใจ ภาคสมัครใจจะแบ่งออกมาเป็นห้าประเภท หลายๆคนเนี่ยนะ ซื้อประกันภัยประเภทหนึ่งยังอ่านกรมธรรม์ไม่เป็นเลยว่ากรมธรรม์ฉบับนี้เป็นประเภทหนึ่งหรือประเภทสองหรือประเภทสามแม้แต่ทั้งตัวแทนหลายๆท่านเนี่ยยังไม่เข้าใจเงื่อนไขของของกรมธรรม์เลยแม้แต่กรมธรรม์ยังอ่านไม่ออกเลยว่าประเภทหนึ่งหรือประเภทสองประเภทสามหรือสี่หรือห้าเพราะฉะนั้นเราต้องมารู้พื้นฐานก่อนว่าประเภทกรมธรรม์ประเภทหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยมันมีที่มายังไงนะ ภาคสมัครใจแบ่งออกมาเป็นห้าประเภท ประเภทหนึ่งนะคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลภายนอก ทรัพย์สินบุคคลภายนอก ไฟไหม้ รถหายและตัวรถต้องเข้าองค์ประกอบห้าอย่างถึงเรียกประเภทหนึ่ง ประเภทสองเลยครับ ประเภทสองเนี่ยนะคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลภายนอก ทรัพย์สินบุคคลภายนอก คุ้มครองไฟไหม้ คุ้มครองรถหาย แล้วคุ้มครองแค่สี่อย่าง อีกตัวนึงไม่ไม่ได้คุ้มครองนะครับก็คือไม่คุ้มครองตัวรถ เพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อประเภทสองเนี่ยนะรถคุณจะถูกชนนะตัวรถนะครับรถคุณจะถูกชนบริษัทเขาไม่เกี่ยว คุณจะชนกับเขา รถของคุณเสียหายบริษัทเขาไม่รับผิดชอบเหมือนกันเพราะฉะนั้นบริษัทจะรับผิดชอบแค่สี่อย่างคือคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลภายนอก ทรัพย์สินบุคคลภายนอก ไฟไหม้ รถหาย แค่นั้นนะครับนะฮะ ประเภทสามนะครับ ประเภทสามคือคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลภายนอก ทรัพย์สินบุคคลภายนอกแค่นั้น ประเภทสี่ออกมาแล้วนะครับ รู้สึกว่าไม่เป็นที่นิยมของประชาชนเหตุผลก็คือคุ้มครองชีวิตทรัพย์สินบุคคลภายนอกได้นั้นเองไม่เกินหนึ่งแสนบาท ประเภทห้าออกมาใหม่ๆเลยครับ อ่าหรือเรียกว่า สี่พัทสามบวกสองบวกนะฮะก็คือคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลภายนอกคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะครับ บางบริษัทก็คุ้มครองตัวรถนะครับ แต่คุ้มครองตัวรถในวงเงินที่น้อยมากเลยอย่างเช่นรถคุณมีราคาหนึ่งล้านอาจจะคุ้มครองแค่หนึ่งแสนแสนห้าหรือสองแสนนั่นเอง บางบริษัทก็คุ้มครองรถหายหรือเรียกว่าสองบวก นะ เพราะฉะนั้นรถของคุณจะราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่การคุ้มครองรถหายไม่ได้เยอะแล้วครับ คุ้มครองแค่ หนึ่งแสนแสนห้าหรือสองแสนกันเอง แต่มีข้อแม้นะครับนะ สามบวกหรือประเภทห้าเนี่ย จะคุ้มครองก็ต่อเมื่อนะฮะ ให้ความคุ้มครอง รถของคุณเมื่อเกิดเหตุจากการเฉี่ยวชน และมีคู่กรณีเป็นยานพาหนะทางบกเท่านั้นเองนะครับ ประเภทห้านะครับ ทีนี้คุณต้องรู้พื้นฐานก่อนว่าประเภทหนึ่งดูกรมธรรม์ยังไงประเภทสองดูยังไงประเภทสามดูยังไงสี่และห้าดูยังไงนะครับ อ่านี่คือหน้าตารางกรมธรรม์ ทุกๆบริษัทเนี่ยมีหน้าตารางกรมธรรม์แบบนี้เลย นะทุกบริษัทเลยครับ มันต่างกันตรง โลโก้ นะที่อยู่บริษัท นะชื่อชื่อบริษัทแบบไหน ตารางทุกบริษัทต้องเหมือนกันหมด แต่การคุ้มครองเนี่ย แล้วแต่แล้วแต่รถรุ่นไหน ราคารถเท่าไหร่ รถคุ้มครองประเภทหนึ่งคุ้มครองในวงเงินเท่าไหร่ แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อขาย นั่นล้วนแต่บริษัทประกันภัยเป็นคนกำหนดว่า รถรุ่นไหนเนี่ยราคาตลาดเท่าไหร่ควรจะทำประกันภัยในวงเงินเท่าไหร่ เพราะนั้น เรามาศึกษาเรื่อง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 กรมธรรม์นิดหนึ่งนะครับ หลายหลายคนเนี่ย อ่านกรมธรรม์ฉบับนี้ไม่ออกเลยว่ากรมธรรม์แบบฉบับนี้เนี่ยคุ้มครองเป็นประเภทไหน ไม่มีไม่ไม่ไม่ส่วนมากไม่มีใครรู้นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของพวกเราคือทำไงให้เราให้ลูกค้ารู้ว่าเขาได้สิทธิอะไรเวลาถ้าเกิดรถเขาหายรถเขาถูกชนหรือรถเข้าไปชนอยู่ชาวบ้านก็แล้วแต่หรือแม้แต่ทั้งผู้โดยสารในรถที่อยู่ในรถเนี่ยได้รับบาดเจ็บบริษัทคุ้มครองอะไรบ้าง อย่างเช่นกรมธรรม์ฉบับนี้เนี่ยนะเป็นกรมธรรม์ประเภทนะประเภทหนึ่ง ดูยังไงนะครับ ก็อย่างที่ว่าแหละครับประเภทหนึ่งต้องเข้าองค์ประกอบห้าอย่าง ก็อย่างแรกคือคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลนอก ทรัพย์สินบุคคลนอก คุ้มครองตัวรถ อ่าคุ้มครองไฟไหม้ คุ้มครองรถหาย อันนี้ครบองค์ประกอบเลยครับ นะอ่าคือหนึ่งคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลนอก นะในวงเงินสองล้านบาทอ่า <coughs> บางบริษัทก็ให้ สองแสนห้า บางบริษัทก็ให้หนึ่งแสนแต่ห้ามต่ำกว่าหนึ่งแสนเลยครับ คุ้มครองทรัพย์สินในวงเงินห้าล้าน บางบริษัทก็ให้สองล้าน บางบริษัทก็ให้หนึ่งล้านแต่ห้ามต่ำกว่าสองแสนครับ นั้นอ่าคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลนอกหนึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหม ทรัพย์สินบุคคลนอกสองละ คุ้มครองตัวรถ สามละ คุ้มครองสูญหาย สี่และคุ้มครองไฟไหม้อ่ะครบครบกันยังไง ครบแล้วเราเรียกว่าประเภทหนึ่ง อ่ะประเภทหนึ่งนะครับ ประเภทสองล่ะ ประเภทสองคุ้มครองเหมือนประเภทหนึ่งเลยครับเหมือนกันไหมต่างกันตรงไม่คุ้มครองตัวรถ รถคุณจะถูกชน หรือไปชนกับชาวบ้านก็แล้วแต่ บริษัทไม่รับผิดชอบตัวรถของคุณนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายถูกหรือผิด แต่คุ้มครองรถหาย และไฟไหม้ แต่หลักๆก็คือคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลนอก และทรัพย์สินบุคคลนอกครับ อันนี้ประเภทสองนะครับ ประเภทสามล่ะ ไม่คุ้มครองทั้งตัวรถ ไม่คุ้มครองทั้งไฟไหม้และรถหาย แต่ก็ยังคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลนอกใช่ไหม คุ้มครองทรัพย์สินบุคคลนอกอ่ะ นี่คือกรมธรรม์ประเภทสาม เพราะฉะนั้นประเภทสามก็จะพูดถึงว่ารับผิดชอบเฉพาะรถของคุณไปทำให้คนอื่นเขาเสียหายไปทำให้ทรัพย์สินคนเขาเสียหายบริษัทก็รับผิดชอบนะชีวิตร่างกายบุคคลนอกทรัพย์สินบุคคลนอก อันนี้หลักเลยครับ ประเภทสี่นะครับ ประเภทสี่นะฮะ คุ้มครองเฉพาะ ทรัพย์สินบุคคลภายนอกนั่นเองแล้วก็ในวงเงินไม่เกินหนึ่งแสนเบี้ยถูกๆแล้วพันพันหกร้อยพันหกร้อยหรือพันพันเจ็ดร้อยออกมาไม่เป็นที่นิยม เพราะมองว่าคุ้มครองเฉพาะทรัพย์สินอย่างเดียวน้อยมากเลยหนึ่งแสน สู้ซื้อประเภทสามนะบางบริษัทขายเบี้ย สองพัน ต้นๆแต่คุ้มครองจากหนึ่งแสน เป็นสองล้านก็มีหนึ่งล้านก็มีแล้วยังมีคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลนอกเลยครับมันประเภทสี่ออกมาแทบจะขายไม่ได้เลย ประเภทห้านะครับท็อปฮิตเลยครับ ประเภทห้าก็คือคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลนอก ทรัพย์สินบุคคลนอกนะคุ้มครองตัวรถละ บางบริษัทก็อ่าก็เรียกว่าสามบวกอ่าสามบวกก็คุ้มครองตัวรถ หนึ่งแสนแสนห้าหรือสองแสนศูนย์มาก เพราะฉะนั้นรถคุณจะราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่บริษัทคุ้มครองตามนี้ ไม่มากกว่านี้ แต่ต้องมีข้อแม้นะ รถคุณจะได้รับการคุ้มครองก็ต่อเมื่อเกิดจากการชนกับยานพาหนะทางบกเท่านั้น คุณไปคว่ำเองไปชนกำแพงนะฮะอ่า อ่าไปชนเสาไฟฟ้าไม่คุ้มครองเลยครับ นะนั้นคุ้มครองเฉพาะรถคุณที่ชนกับคู่กรณี นะเราสามารถบอกให้คู่กรณี ให้กับบริษัททราบได้เลยครับ สองบวก มีออกมาตัวละสองบวกสองบวกก็คือคุ้มครองทั้งตัวรถและคุ้มครองทั้งรถหายไฟไหม้ด้วย แต่คุ้มครองรถหายไฟไหม้เนี่ยก็ก็เช่นเดียวกันที่ผมบอกคุ้มครองวงเงินน้อยมากเลยครับรถคุณราคาหนึ่งล้านก็คุ้มครองในวงเงินหนึ่งแสนแสนห้าหรือสองแสนครับ อันนี้คือกรมธรรม์ประเภทห้าละประเภทห้าต้องจำไว้นิดนึงว่า ตัวรถเนี่ยให้ให้การคุ้มครองเฉพาะเกิดจากอุบัติเหตุที่ชนกับยานพาหนะทางบกด้วยกัน ที่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกนะครับ รถคุณคว่ำเองถูกหินดีดนะไปชนเสาไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่บริษัทไม่รับผิดชอบตัวรถคุณเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้เราทราบแล้วประเภทหนึ่งสองสามสี่ห้าดูเลยใช่ไหมครับ ใครสามารถทำประกันภัยได้ เหมือนกับพรบเลยครับ คนที่มีสิทธิ์ทำประกันภัยได้ก็นั่นก็คือหนึ่ง นะต้องเป็นเจ้าของรถ สองต้องเป็นผู้ครอบครอง คือคือซื้อผ่อนไฟไฟแนนซ์ ก็ถือเป็นผู้ครอบครองละ สามารถประกันได้เลยครับ ส่วนที่อยู่เช่นเดียวกันขอเป็นที่อยู่ปัจจุบันไม่เอาตามบัตรประชาชนหรือทะเบียนบ้าน และถ้าเป็นประเภทหนึ่งหรือสองเนี่ยต้องมีเบอร์โทรศัพท์ให้บริษัทประกันภัยนะสามารถตรวจสอบได้ว่ารถคันนี้ มีตัวตนไหม รถคันนี้ มีเกิดเหตุก่อนหน้านี้มาหรือเปล่ามีรอยเบียดบวดบุบมีรอยชนไหม ถ้าเกิดรถรถไม่สวยรถผุผุพังๆบริษัทประกันภัยก็ไม่รับประเภทหนึ่งเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีเบอร์โทรศัพท์ให้บริษัทประกันภัยไปติดต่อ